ละนมยโสเด้อมองเศร้าเหงารา จนบ้าปวง สาวมาลวงหลอกกายหายจ้อยบ่ตาวคืน ละโมเพิ่นกับแตกวึนวึนละโมเพิ่นกับแตกวึนวึนมื่นตาแน่แม่ทุนหัว หรือไปมัวนำแฟน อยู่ต่างแดน เลยลืม อาย โอ้ยเดนะ มองเห็นฟ้าเมฆาไหลลวง เป็นห่วงแต่เจ้าคอยเฝ้าแต่ทาง ใจอ้างว่างเวิงว่างมันเหงามักบ่มีวันเศร้ามักเขาแห้งแล้ว ใจเป็นแปวเป็นแปวขาดปองมันคล้องขาดซ้ำหาน้ำบ่มี งวกคุณพี่มีแต่แฟนเขา งวกคุณพี่มีแต่แฟนเขาตายละเด้อแฟนเฮามักเขาแห้งคุ้ม ใจมันพุ่ม เขาเล่นละสงกรานต์นั้นม่วนในควรหอดเจ้ากินเขาวบ่ลง สงกรานต์สงกรานต์ปีนี้มามิดซิลีไม่มีข่าวข่าว เขาว่าผู้สาวยโสบัดนี้พุงโตไม่โง่กลับมา หรือยากุสามาลวงหลอกน้องพุ่มพวงควงไปแก่แปน ขอวอนพ่อพระยาแทนขอให้น้องแตนแฟนข้ากลับมา ยโสเฮายังคอยท่า ยโสยังโกทั่วหน้า ขอให้เฝ้ามาเอาบุญบั้งไฟ ขอให้รีบมาเอาบุญบั้งไฟ โอ้โอ้โอ้ สาวคนโก้เจ้าไปอยู่ไส หรือว่าเจ้าไปอยู่ที่เมืองแก่แปนบั้งไฟแสนเขากำลังขึ้นหาน บั้งไฟลานเป็นแห่กันมา ยินสุราพอแหนพอแนน แก้มเป็นแวนคนเซิงบั้งไฟ จูดขึ้นไปพญาแถนสั่ง ให้ฝนหลังเทน้ำลงมา โอ้ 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 ฟ้าฮ้องปางบ่มีทางคิดต่อ ได้แต่นั่งจ้อกอรอท่าแต่นาง ใจอ้างว้างกลางท้องเดือนหก ใจอ้างว้างกลางท้องเดือนหก ฝนตกลงหำนา ห่วงหาแต่นำเจ้าเออ